สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะพี่น้องเนาะ พ้อใน ก็บ่ ก็บ่เช้าปานใดเนาะค่ะพี่น้อง สวยเติบแล้วเนาะค่ะ เจ็ด ประมาณเจ็ดโมงนี่เนาะค่ะ เจ็ดโมงกว่าๆเนาะค่ะเนาะ แต่ มันหั้น มันหั้นมีแดดเนาะ มันคืออันนี้ พี่น้องคือสิแปลกใจว่าแม่ครัวบ้านนอกไปเฮ็ดอิหยังอยู่ไสเนาะ พี่น้องแม่ครัวบ้านนอกอะ มาเฮ็ดธุระที่จังหวัดเจ้าของเนาะ จังหวัดยโสธร แล้วบาดนี้มาตั้งแต่เดือน มิถุนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดธุระ ว่าสิกลับลงกรุงเทพ กลับบ่ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย กรุงเทพถูกล็อกดาวน์เนาะค่ะ ก็เลยยังบ่ทันเมือบ่ทันได้เนาะค่ะ ล็อกดาวน์ก็ แต่ว่าทางยโสเขาบ่ได้ล็อกดอก เราไปเราจักสิเข้าจั่งใดเนาะค่ะ ก็เลยอยู่ไปซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ อยู่ยโสไปซะก่อน อยู่บ้านเกิดไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็เลย ต่างมาพักผ่อนเนาะค่ะพี่น้อง มาพักผ่อนนี่ค่ะ บ้านเนาะค่ะเนาะ บ้าน บ้านญาติแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ้านแม่ครัวบ้านนอกก็มีอยู่ดอกค่ะ มันอยู่ข้างในมัน แต่มันบ่มีผู้ใดอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดอยู่แม่ครัวบ้านนอกก็เลย ก็เลยบ่เข้าไปในหมู่บ้านก็ ก็บ่ไกลดอกค่ะหมู่บ้านก็อยู่ใกล้ใกล้นี่ล่ะ แต่ว่า บ้านญาติเพิ่นมา เอ่อ มาอยู่ ใกล้ใกล้ถนนเนาะค่ะ ถนน ถนน ถนนกรุงเทพอุบลเนาะค่ะเนาะ ถนนแจ้งสนิทเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยมาพัก บ้านญาติกับน้องพ่อนี่ล่ะค่ะ บ่แม่นผู้ใดเนาะค่ะ นะคะ น้องพ่อเนาะค่ะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิมาพักแต่อยู่นำเพิ่นน่ะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า บ้านแม่ครัวบ้านนอกก็อยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้าน อยู่บ้านนอกก็มีเนาะค่ะพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้องเนาะค่ะ อากาศดี พู้นน่ะไก่ เพิ่นเลี้ยงไก่เนาะค่ะพี่น้อง ไก่ แม่ครัวบ้านนอกก็เฮ็ดกับข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เลยออกมา ย่างเล่นเนาะค่ะ ไก่มันกินข้าวพู้นน่ะ แม่ครัวบ้านนอกก็จะถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ่าย ถ่าย อั่น ข้าวเนาะค่ะพี่น้อง ถ่ายข้าวเนาะ สั่นจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ถ่ายข้าว ข้าวเราก็สิหว่านเด้อค่ะ ฝนก็ตกอยู่เมื่อคืนนี่ แต่ว่าหั้นตก ตกแรงแต่ว่าตกบ่โดนเนาะค่ะเนาะ ตก ตกแรงล่ะ หั้นบ่อันนี้ ก็ดีคือกันมันข้าวสิบ่ตายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้าวสิบ่ตาย ข้าวก็กำลังงามเนาะค่ะ เทิงข้าวเทิงหญ้าปนกัน แต่ว่าบัดน้ำมาหลายหลายข้าวมันก็สิขึ้นมา มีแต่ข้าวล่ะค่ะพี่น้อง เนาะ นี่ พู้นก็นา นาแม่ครัวบ้านนอกก็อยู่พู้น อยู่ฝั่งอีกฝั่งทางรถ ถนนไปทางฝั่งพู้นเนาะค่ะ ไกล แต่แม่ครัวบ้านนอกยังทันได้ไปนาตัวเองอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้ลงไปอยู่ค่ะพี่น้อง ก็อยู่นี่ล่ะ ข้ามถนนก็สิข้ามยากแหน่เด้อค่ะ รถหลายหลายปานกรุงเทพ แล่นอยู่หมดมื้อหมดเว็นจักมันแล่นอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็เลยมา ได้เซามีแรงไปนำค่ะพี่น้องพู้นละโควิดเบิดจั่งสิกลับลงไปเนาะค่ะ มันก็สิบ่เบิดแต่ว่าให้มันซาซาก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้มันซาซาซะก่อน จั่งสิไปจั่งสิอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็จะ เล่นอยู่พี้ซะอากาศดีค่ะพี่น้อง อากาศดีดี แม่ครัวบ้านนอกก็บ่ได้กลับมาบ้านโดนเนาะค่ะเนาะกลับมาบ้านโดน ก็ อืม อืม มีฮอด มีฮอดไก่แจ้เด้อค่ะพี่น้องมันก็อยู่เล่นนำกับลูกมันเนาะ ก็เลยถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลยถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ อากาศเมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะค่ะ ตกแรงเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ก็ สบายบ่สิงไคเขาหยังเพิ่นปลูกบักพริกบักพายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่อึด บ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกค่ะพี่น้อง เนาะเป่าปูปลาก็หลายอยู่ในสระอยากก็ไปเอามากินเนาะค่ะ อยากก็ไป อ่า หลานไปตก ไปซิดเบ็ดนะพี่น้องได้มาปลานิล อยู่ในตู้ตัวบักใหญ่ปลาย่อนจั่งซี้เนาะ หลานไป แดดเนาะค่ะพี่น้องแดดแรงอยู่เดะแดดแดด แดดคักอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ แดดจ้าเลยล่ะ ขนาดยังเช้าเช้าเช้าอยู่ก็แนวบ้านนอกเราเนาะมันก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง น่ะ งัวก็เลี้ยงเดะเรือนนี่ เลี้ยงสามตัวเนาะค่ะงัวงัวพันธุ์เพิ่นเนาะ งัวพันธุ์เพิ่น งัวพันธุ์สามตัวเนาะพี่น้อง สามตัว งัวพันธุ์สามตัว นะคะพี่น้อง กะ น้องพ่อเพิ่นก็เลี้ยงมาแต่น้อยน้อยเนาะค่ะพวกแม่ครัวบ้านนอกก็อยู่นำเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เลี้ยงเพิ่นเอามาเพิ่นก็ แนวเป็นหลานเนาะอยู่กินนำกันมาตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยพู้น ก็เลี้ยงกันมา เนาะค่ะพี่น้อง อยู่นำกันนี่ล่ะ มันก็ส่ำครอบครัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ่อแม่บ่มีก็ อันนี้แม่นพ่อแม่มีก็ยามกินข้าวก็เข้ามากินนำเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะ พี้ล่ะอยู่พี้เป็นส่วนมากอยู่พี้ล่ะเป็นส่วนใหญ่อยู่นำ อยู่นำอั่นอานำอาว เนาะ อยู่เป็นส่วนใหญ่ว่าซั้นเถาะนำพ่อนำแม่ก็ อยู่อยู่แต่ว่าก็อยู่ทางพี้หลายกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่น้อยน้อยหวาแต่น้อยน้อยแต่ยังเด็กน้อยเพิ่นก็เอามาเลี้ยงเนาะ เอามาเลี้ยงก็ส่ำส่ำเรือนเดียวกันล่ะวะ มันก็เลยมันก็เลยแตกแยกกันบ่ได้ <laughs> เนาะค่ะพี่น้องถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ พู้น ก็นี่แหละค่ะพี่น้องชีวิตคนเฮาเนาะ ก็เว้าสู่กันฟังนะพี่น้องเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็ บ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็สิสำบายจักหน่อยเนาะเบื่อแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดหลายก็ได้ แต่ว่า ชีวิตส่วนใหญ่ก็ใช้ใช้อยู่กรุงเทพเนาะค่ะ ตั้งแต่ดนละตั้งแต่จำ แม่ครัวบ้านนอกก็ไปทำงานกรุงเทพตั้งแต่อายุสิบสามปีจนป่านนี้ ก็ขึ้นมาอยู่บ้านแต่ว่าก็ขึ้นแบบจั่งใดล่ะมาเที่ยวมาใดจั่งซี้ล่ะค่ะ เนาะ ค่ะพี่น้องให้เบิ่งธรรมชาติ นะคะ นั่นล่ะ บ้านแม่ครัวบ้านนอกก็สิ บ่ไกลจากอำเภอเนาะค่ะใกล้ๆเป็น ก็บ่แม่นที่กันดารเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่แม่นที่กันดาร เนาะค่ะพี่น้องก็สิขอปิดคลิปเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งว่า ตอนนี้แม่ครัวบ้านนอกอยู่ไสเนาะค่ะเนาะคือบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ออกคลิปเนาะ ออกก็ห่างๆออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ